สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ อยู่ว่างๆครับวันเสาร์ครับ ไปไสก็บ่ได้ครับ โควิดหลาย วิน ถึงวินหัวเซาวินเซาก็ปวดหัวจักเป็นหยังนะครับใกล้ตายไปบุนี่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ขึ้นบักม่วงอยู่ต้นนี่ครับข้างนี่ซี้เบิ่งครับอยู่ข้างบ้าน บักม่วงครับนี่ครับปรุงเรียบร้อยครับ อืมบ่ใส่ปลาแดกครับใส่กะปิแทนเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งแซ่บๆเพื่อผู้ใดได้คิดอยากนำมะม่วงสี่ลูกนะครับนี่ขึ้นมะม่วงเหงื่อแตกอุ้งเนี่ยพูดอ่ะโอ้ยจักหยังเต็มคออยู่ใครเนี่ยรอ <laughs> เอามาครับ อ่าอาเดียมาเร็วมาเบิ่งพ่อเร็ว
ไม่
มาดูพ่อพ่อจะกินมะม่วงโชว์เนี่ย
ป้ากินคนเดียว
โอ้กินคนเดียวลูกอืมคนอ่ะครับมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งดูดูเดียวดู
ไอ้ไม่อยู่
กสิมีบักม่วงสี่หน่วยนะครับ มีหอมข้าวคั่วบักพริกกะปินะครับ อืมเอาสิกินให้เบิ่งแล้วบัดนี้ พี่น้องไปเที่ยวไสแน่ครับสงกรานต์ได้ไปไสกันบ่หรือคาแต่โควิด
คลิปเหมือนเราคลิป
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งอืม
คลิปคลิป
โอ้สดชื่นครับ อืมสมบ่ต้องไปซื้อครับ อยู่ข้างบ้านครับ ผู้เฒ่าปลูกไว้ มาเบิ่งมาเบิ่งนะเดีย
มาอยู่
เนี่ยพ่อดูกินพ่อกินคำใหญ่เนี่ย หอม
เผ็ดใช่ไหม
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งหนวดก็บ่ได้โกน <laughs> หนวดดำเลยวะ <laughs> คำยังไงครับ
พ่อจ๋า ถ้าโทรศัพท์พ่อเปื้อนพ่อจะเป็นยังไงอะคะ
อื ม
โทรศัพท์พ่อเปื้อนไหม
อืมมันต่อไหลอ่ะ
เอาน้ำมาให้ไหม
อืม อืมครับร่างกายต้องการปะทะครับปะทะของน้ำ <laughs> เขาก็บอกผู้เดียวเป็นมาย้ำเขากินโชว์ไหม เขาก็บอกว่าใครเก่งหรือเขา เขาก็เฮ็ดไปมองๆแม่งๆครับแก้เครียดแก้เซ็งไปเบิ่งครับเผ็ดพริกอย่างคือเผ็ดแท้วะ
พ่อมากินน้ำ
อืม อืม
พ่ออะเอาน้ำไป
ขอบคุณค่ะลูกสาวนำมาให้อ่ะเอาตัวกล้องหน่อยลูกสาว อืม โควิดก็มาไกลบ้านครับ ออกไปไสบ่ได้เลย ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็บ่อยากให้ไปไสย้านใครอยู่บ่บ่เป็นคนมักเที่ยวผับเที่ยวบาร์คือเขา อยู่แต่บ้านนำเรือนนะครับบ่ได้ไปไสจักเทื่อ <laughs> มาเดียมา เบิ่งครับเอาคำใหญ่เลย เอาคำแบบใหญ่แบบคำใหญ่ เต็มเต็ม อืม
อะไรพ่อ
อืม
อะไร
อืม งอสั้นเลย อืมหล่อง่ายๆหรอ ให้มันคนหน่อยด้วย พ่อหล่อไหม
รอดูแต่ว่าไม่รอต้องพี่วินแม่หรอก รอดูรอดู
พ่อไม่ใช่ดาราลูก
อ้าวพ่อก็ใช่ด้วย
หล่อไหมล่ะ
รอ
ดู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 ดีๆเดี๋ยวพ่อนั่งดีๆพ่อปัดผมก่อน
โอเค
หล่อไหม
รอ
โอเคโอ้เยี่ยมมาก โอ้สม บังคับนี่ครับ
ทำไมตอนนั้นพ่อรีวิวกับหนูทำไมพ่อรีวิวอีก
คำใหญ่คำใหญ่
ทำไมพ่อรีวิว
รอบนั้นมันเป็นมะม่วงจิ้มน้ำปลาอันนี้เป็นเป็นมะม่วงทรง
อ๋อ
ทรงรู้จักไหมทรง
ไม่รู้
ทรงกะปิไหม
เออ
โอ้เหรอ
อ๋อเลยเหรอ
เบิ่งครับนี่ครับ อืม
เลี้ยงค่ะ คือพัดตู้
ขันหัว
ยูหู
ผู้อื่นเขากินขึ้นเป็นอาเสียเขากินขึ้นเป็นอาขี้เดียดใช่ปะ
เราก็ต้องใช้
ดูดูมันมันใจพ่อพ่อกำลังทำคำอะไร คำใหญ่ไหม
อ้าวอีกน้ำตาอย่าเพิ่งเข้ามานะอย่าเพิ่งพ่อถ่ายคลิป
พ่อกินพ่อกินคำใหญ่ไหม
อย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวทอด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แล้วมันไม่เป็น
เด็กๆเยอะมากนะครับบ้านหลังนี้เพื่อนนาเดียก็มา ตามตามมาดูมาดูมาดูพ่อกินนี่เรา ดู ดูครับ
จะไปละ
อืม อืม
สีใจแข็ง ชัดกันหนูพัดกู กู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 กัน
ของเจ้าแล้ว
กูพัดกู
พี่น้องไปใส่มาใส่นะครับ ก็ให้เรามัดระวังตัวเด้อโควิดหลาย อันนี้ซ้อมเขามาเบิ่งคลิปเขาเลยบอกพวกเขา โอ้เหงื่อแตกแล้วหน้าแดงแล้ว อืม
ชอบเข้าไปเองเพื่อครอบครัวถ่ายคลิปดู
อืม ร่างกายต้องการปะทะ ปะทะกับอะไรมะม่วงไงมะม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
แบงก่อ
จริงหรือเปล่า น้ำล่ะ
น้ำอะไรนะคะ
น้ำภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า
ว่าไอจิ้มว่า
water
ไอจิ้มว่าไอจิ้มว่า เข้ามาเลย
อืมกินม่วงกับน้ำปะเนี่ยโอ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว
อะไร อะไร เข้ามาไม่ต้องถ่าย
จะดึงฉันทำไมจะได้ จะดึงฉันเข้าไปทำไม
เงียบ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 เด็กๆเงียบเงียบดูดูดูคำนี้ ปาด เดี๋ยวมาดูมาลุ้นชื่อว่านับนับ
หนึ่งสองสาม นี่นะคะพ่อกินหน้าเผ็ดนะคะ
อ
วันนี้นะคะเรากินไปหลายรอบแล้วนะคะ
ื ม
พี่ก็เลยไม่กิน
อื
ต้องพูดพี่ด้วยนะคะพ่อโพส
ม ส้ม
ชม
น้ำลายพอง อ่า
วันนี้ฝนตกมา
ผู้ใด ผู้ใดกินกับไปลองเบิ้งนะครับเด้อเห็ดเบิ้ง อยู่บ้านซื่อครับวันหยุดหาแนวกินแล้วอยากไป แซ่บแซ่บ อ่ะ อีกจะคำยังไงก่อนก่อนสิไปเดี๋ยวคลิปอื่นเราสิหาแนวมากินอีก สงสัยมีคนอยากกินน้ำแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวคำยังไงคำนี้ อืม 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 อ่ะครับคลิปนี้ เอาไว้สนิทก่อนเนาะ สมสมเอาไว้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็ว่ากันไหม แล้วคลิปหน้าหาแนวมากินให้เบิ่งอีกครับ สมโสมมะขามเดี๋ยวจะมะขามเนาะ คือแซ่บ เอาอีกคำกันออกไว้แล้วก็เดี๋ยว เอาคลิปนี้นะครับปิดท้ายด้วย คำนี้อีกคำหนึ่งครับ เอาคลิปนี้แล้วก่อนครับผมสวัสดีครับ